สวัสดีครับ ที่นี่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับผมแซมเบอร์โทร 0645786442 วันนี้พามาดูเป็น FORD RANGER นั่นเองนะครับ ซึ่งคันนี้ก็จะแบบเขาเรียกว่าไงดีเป็น Short Wheelbase นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนั่นเองนะ ก็ใครอยากจะเอาไว้แต่งนะเอาไว้แต่งนะครับ เป็นล้อแบบ ออฟโรดแบบคันใหญ่ๆนะ อันนี้น่าจะตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้คันนี้นะครับก็จะอยู่ราคาเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะซึ่งเป็นในส่วนของรถมือสองนั่นเองนะครับ ก็ ตัวยางนะครับเขาให้มาเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นออฟโรดมาแล้วด้วยนะถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ ด้านท้ายนะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ด้านหน้าถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุหนักๆมานะ อันนี้ลองเข้ามาชมมาดูก่อนได้นะครับสำหรับด้านท้ายเนี่ยนะครับเขาจะเป็นแบบอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ ก็จะพูดง่ายๆอลูมิเนียมนั่นแหละนะครับ ก็ด้วยการบรรทุกน้ำหนักนะ ผมว่ารับน้ำหนักได้ไม่ได้เยอะมากนะ ก็ประมาณ100กว่าโล150โลนะ จากเท่าที่เช็คในกลุ่มเช็คอะไรมานะครับ ก็ถือว่าใครจะเอาไว้ขนของนะครับ แล้วก็เป็นรถสไตล์แบบ 4 wheel นะ สามารถนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นแบบขับเคลื่อนแบบ full time ที่เป็นแบบ 4 wheel นั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาจะมีโหมดการทำงานนะครับ มาให้เราถึงประมาณ 4-5 โหมดนะ ก็ใช้งานในบ้านเราถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ใครซื้อไปไปตกแต่งเพิ่มเติมนะ เพราะว่าราคาป้ายแดงมาผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ 800,000 กว่า 900,000 ไหมนะ แต่ตอนนี้นะครับก็เป็นรถโฉมปี 19 ราคา 399,000 บาทเท่านั้นเองนะเดี๋ยวพาไปดูออปชันภายในว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับภายในนะครับก็จะได้มาเป็นแบบเบาะผ้าแบบนี้นะ เลขไมล์นะครับ 116,922 กิโลเมตรนะ แต่ว่าหน้าจออาจจะมีไฟกระพริบกระพริบนะ แต่ว่าของจริงไม่กระพริบนะครับ 190,000 ไม่ใช่ 116,922 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะพวงมาลัยนะครับเขาให้มาเป็นแบบ multifunction นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟตรงนี้นิดนึงปึ๊บ นะเปิดไฟด้านบนนะครับ แล้วก็ตัว เกียร์นะครับ ระบบเกียร์นะเขาก็ให้มาเป็นแบบเขาเรียกว่าเกียร์ออโต้แล้วนะครับ เนี่ยเราสามารถขับปรับ โหมดต่างๆได้นะ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของความเป็น Ranger นะเห็นไหมเขาจะมีเป็นแบบเหมือน paddle shift นะ เกียร์ทดเกียร์นะครับ จะอยู่ตรงช่วงเกียร์ตรงนี้นะ ก็เป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ระบบแอร์ให้มาแบบค่อนข้างโอเคนะครับ คอนโซลด้านหน้าถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะ เบาะผ้านั่นเองนะครับ ก็ ราคาดีด้วยนะ แล้วก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หายไปจากในตัวเขาเรียกว่าไงนะ Ford Ranger ไหมไม่ใช่สิ Ford Everest ไหม นะครับก็ ถือว่าราคาห่างกันเยอะพอสมควร Raptor Ford Raptor นะครับก็เครื่องยนต์ยกมาเลยนะครับ แล้วก็ได้เป็นในส่วนของเขาเรียกว่าไง มาแบบจัดเต็มจริงๆนะครับ ก็ใครมองหาอยู่นะครับ หรือศึกษาหาข้อมูลอยู่ คันนี้น่าจะถูกใจนะครับ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ ดีไซน์ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะเดี๋ยวผมปิด ไฟด้านบนให้เขาคืนนิดนึงนะ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเขาจะได้มาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะโช้คอัพด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้นิดนึง อึ๊บ มือเดียวอึ๊บ เปิดได้สบายๆนะครับ เพราะว่าเป็นโช้คอัพมาแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ คานด้านหน้านะครับแชสซีด้านหน้าเนี่ย เดิมๆนะครับ ไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆมานะ คานเดิมนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าอาจจะขอล้างทำความสะอาดนิดนึงนะ รถเพิ่งเข้านะครับ กับราคานี้นะ 399,000 บาท สภาพเครื่องยนต์นิ่งมากนะครับ เครื่องยนต์ 2.0 นะครับ เป็นตัวเทอร์โบ นั่นเองนะใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทักทายได้นะ เบอร์โทร 0645786442 นั่นเองนะ สามารถซื้อเงินสดได้นะครับ หรือจะจัดเป็นไฟแนนซ์สำหรับ พี่ลูกค้าที่ดูเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็มีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษด้วย ก็ใครอยากจะจัดไฟแนนซ์ก็สามารถปรึกษา เพิ่มเติมกันได้นะครับ หรือพี่ลูกค้าท่านไหนมีสวนอยู่แล้วนะครับ เอาไว้ใช้งานนะ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ค่อนข้างจะแบบ แหม ราคาดีเลยนะ ตอนนี้ราคาดีเลยนะ เลขไมล์ประมาณแสนต้นๆเอง นะครับ สนใจไงติดต่อทักทายได้นะ ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถลืมบอกไปก็จะมีในส่วนของการรับประกันด้วยนั่นเองนะครับ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนั่นเองนะ สนใจไงติดต่อทักทายได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปแล้ว สวัสดีครับ